สวัสดีครับ ผม Extern อิสพลนะครับวันนี้จะพูดเรื่อง Pragmatic Approach in จี ไอ and Jensen นะครับ ก็หัวข้อนี้ที่ผมได้รับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการล้างมือกับ Surgical Scrub นะครับ ครับมาดูงานวิจัยแรกกันเลยนะครับงานวิจัยแรกเป็นเทียบ chlorhexidine ในน้ำเปล่าครับ in water and แล้วก็ povidone iodine ครับ ซึ่งเทียบเอ่อเกี่ยวกับเรื่อง abdominal surgery ครับ ดู เอส เอส ไอ rate ซึ่งซึ่งงานวิจัยนี้ก็แบ่งเป็นเจ็ดคนครึ่งๆ แล้วมาดูกันนะครับ ก็ค้นพบว่า chlorhexidine in water ดู เอส เอส ไอ rate น้อยกว่าเมื่อเทียบกับ povidone iodine นะครับ แต่งานวิจัยนี้ sample size น้อยครับ ก็อาจจะไม่ได้มีนัยสำคัญทางสถิติครับ อาจจะต้องแบบดู sample size ที่ใหญ่กว่านี้ครับ ก็งานวิจัยต่อไปครับ ก็เป็นงานวิจัยที่ sample size ใหญ่ขึ้นครับ แต่อันนี้จะเทียบ chlorhexidine ในแอลกอฮอล์ครับ แล้วก็เทียบระหว่าง povidone iodine ก็พบว่าเอ่อ งานวิจัยนี้ sample size ใหญ่ขึ้น แล้วก็จะทำในทั้ง cardiac และ abdominal surgery นะครับก็พบว่า povidone iodine กับเอ่อ chlorhexidine in alcohol ก็ไม่ได้มี significant อะไรที่ดีกว่ากันครับ ก็ลด เอส เอส ไอ rate ได้พอๆกันครับ ในกลุ่ม cardiac และ abdominal surgery ครับ ครับงานวิจัยต่อไปก็จะเป็นเทียบกันเหมือนกันครับ แต่งานวิจัยนี้จะแบบทำหลากหลายมากขึ้นครับ แล้วก็งานวิจัยนี้ก็จะพบว่าแบบเออกลุ่มที่เป็น clean con clean contaminated surgery อะครับ ถ้าเป็นกลุ่ม chlorhexidine alcohol จะลด เอส เอส ไอ rate ได้มากกว่าในกลุ่ม povidone iodine นะครับ รวมถึงงานวิจัยนี้ยังแบบ เห็นว่าแบบ efficacy efficacy ของ chlorhexidine แอลกอฮอล์สัมพันธ์กับเอ่องานวิจัยก่อนๆที่เขาได้รีวิวมาครับ ก็พบว่าเอ่อ chlorhexidine in alcohol ลด เอส เอส ไอ rate ได้ในกลุ่ม field surgery อย่างอื่น อย่างเช่นแบบกลุ่ม vaginal hysterectomy หรือ foot ankle surgery ครับ ก็ chlorhexidine in alcohol ทำได้ดีกว่า povidone iodine ครับ ครับต่อไปงานวิจัยต่อไปก็เป็นของที่ศิริราชครับทำเป็น foot ankle เป็นทำเป็น pilot study ครับทำ foot ankle ครับก็อันนี้ก็เทียบกันครับเป็น chlorhexidine in alcohol ครับเทียบกับ povidone iodine ครับก็ทั้งสองอันอันนี้เทียบกันแล้วก็ทั้งสองอันสามารถมีประสิทธิภาพในการลด bacteria colonization ได้เหมือนกันครับก็คือลดจาก สามหมื่นห้าพัน ไปต่ำกว่า หนึ่งร้อย ครับซึ่งลดได้ดีทั้งคู่ครับก็ไม่ได้ทั้งสองอันก็เทียบแล้ว efficacy ทั้งสองอันก็คือมีประสิทธิภาพพอๆกันในการลด colony ครับ ต่อไปมาเทียบมาทำที่ neonatal blood culture ครับเพื่ออันนี้ก็คือเอา blood culture ครับที่ contaminate ด้วย Staph cocci coagulase negative ครับมาเทียบดูทั้งสองอันว่าอันไหนมี efficacy ในการลดได้ดีกว่า ซึ่งค้นพบว่าทั้งสองอันก็แบบลดได้ดีพอๆกันครับ ครับก็สรุปครับก็เรื่อง antisepsis ก็คือการลด เอส เอส ไอ ใน การลด เอส เอส ไอ ก็คือ chlorhexidine ครับทำได้ดีกว่าในบาง field ครับ เมื่อเทียบกับเอ่อ povidone iodine นะครับ ส่วนเรื่องเอ่อ colony forming unit นะครับ ก็ค้นพบว่าทั้งสองอันสามารถลด colony forming unit ได้ดีทั้งคู่ครับ ทีนี้ก็อาจจะต้องแบบมาดูfactor อื่น ๆ นะครับ ว่าแบบถ้าอยากจะเลือก สอง อันนี้มาใช้ในชีวิตจริง เราจะทำยังไงบ้าง ก็factor อื่น ๆ ที่แบบเป็นไปได้ อย่างเช่นแบบต้องงบประมาณ อย่างเช่นแบบโรงพยาบาลเรามีงบประมาณพอกับสารนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็รวมถึงแบบเป็น expert opinion ต่าง ๆ อย่างเช่นแบบอาจารย์บางคนก็จะบอกว่าแบบเออ povidone iodine ก็จะแบบมีข้อดีกว่า อย่างเช่นแบบเราจะรู้ว่าแบบ scrub field ที่แน่นอนอยู่ตรงไหนตอนเรา scrub นะครับ ก็แบบมีรู้ขอบเขตที่แน่นอน แต่ถ้าเป็น chlorhexidine อะไรแบบนี้ก็แบบอาจจะแบบล้างแล้วหายเลยก็อาจจะแบบกะตรงขอบเขตได้ไม่ชัดเจนครับ ก็มีfactor อื่น ๆ ในการประกอบการตัดสินใจนะครับ ในชีวิตจริงว่าจะใช้ยังไง ถ้าตามงานวิจัยก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ครับต่อไปก็เป็นการเทียบงานวิจัยต่อไปเป็นการเทียบระหว่าง alcohol based hand rub กับกับ conventional surgical scrub ครับใน medical center ครับก็งานวิจัยนี้ก็ค้นพบว่าแบบแนะนำให้ใช้เป็น alcohol based hand rub ครับก็ดูดีกว่าในเกี่ยวกับพวก surgical antiseptic ครับแล้วก็มี efficacy ที่ดีกว่าเมื่อเทียบกับกลุ่ม conventional surgical scrub ครับก็แนะนำให้ใช้ alcohol based ครับในกลุ่มใน โอ อาร์ ครับต่อไปมาพูดเรื่องเอ่อ timing of surgical hand scrub ครับก็ surgical hand scrub ก็ส่วนใหญ่ก็หลากหลายครับ บาง guideline ก็ สองถึงห้า ครับ บาง guideline ก็บอกว่า สามถึงห้า ครับ ก็มาดูกันว่าแบบ time of surgical hand scrub นี้มีความจำเป็นแค่ไหนยังไงครับ ครับงานวิจัยนี้ก็เกี่ยวกับ surgical hand scrub ครับเมื่อเทียบกันเป็น อาร์ ซี ที ครับว่า time อะมีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ ก็สรุปว่าคือหนึ่งวิเขาบอกว่า one minute surgical hand scrub ครับก็คือ scrub หนึ่งนาทีมีความสามารถเท่ากับการ scrub สองนาทีครับ ก็คือมีความสามารถพอๆกันเลยครับ ก็ไม่ได้มีความแตกต่างเรื่องระยะเวลาครับ แล้วก็ยังมีเก็บเสริมเรื่อง brushing ครับ brushing ของ hand scrub ก็แบบเหมือนกับเป็นการเพิ่มเอ่อจำนวนแบคทีเรียในมือมากขึ้นครับ ก็เหมือนจะไม่ได้แนะนำให้ทำพวก brushing ตอน surgical hand scrub นะครับงานวิจัยนี้ ครับผม ต่อไปก็เป็นการเทียบครับของการทำ nail pick and brush ครับ use for nail paring ครับ during surgical scrub on reducing bacteria count ครับ ก็คือมาดูว่าการทำ nail pick and brush อะเป็นยังไงบ้างครับ เมื่อเทียบกับการแบบไม่ทำครับ ก็สรุปเลยนะครับ ก็งานวิจัยนี้ก็คือค้นพบว่า nail pick and brush ครับ ก็แบบไม่ได้แบบมีความจำเป็นครับ แล้วก็แบบไม่ได้ทำให้ปนเปื้อนมากขึ้นครับ แต่ก็คือ ไม่ไม่ทำก็คือไม่มีความจำเป็นในการทำครับ งานวิจัยนี้ก็เหมือนกันครับ ก็คือมาดู อาร์ ซี เป็น อาร์ ซี ที เทียบ brush and pick use on nail ครับ ตอน surgical scrub ครับ ก็พบพบว่า nail brush and nail pick during surgical hand scrub ครับไม่ได้ลดจำนวนแบคทีเรียครับ แล้วก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องทำครับ ครับผมสรุปก็คือ timing of surgical hand scrub ครับก็แล้วแต่guideline เลยครับว่าจะทำเวเป็นจำเวลากี่นาทีครับแต่ถ้าเอาตาม ดับเบิลยู เอช โอ ก็อาจจะใช้ประมาณ สองถึงห้า นาทีครับดีที่สุดส่วน brush and nail pick ก็คือไม่มีความจำเป็นต้องทำครับแล้วก็บางงานวิจัยก็บอกว่าแบบมันเพิ่มการ contaminate ของแบคทีเรียด้วยครับก็ เป็นไปได้ก็อาจจะแบบไม่จำเป็นต้องทำครับ ครับสรุปวิธีที่ใช้ในการล้างมือก่อนผ่าตัดนะครับก็แนะนำให้เป็น chlorhexidine มากกว่า povidone iodine ครับเพราะว่า เพราะว่าแบบบางงานแบบบางงาน surgery ก็แบบบอกชัดเจนครับว่าแบบ chlorhexidine ลดได้ดีกว่า ในกลุ่ม เอส เอส ไอ rate ครับแต่กลุ่ม colony forming unit ถือว่าพอๆกันครับส่วน alcohol base ถือว่าแนะนำให้ใช้ alcohol base ทั้งคู่นะครับก็แบบถือว่ามี significant ชัดเจนในการลดแบคทีเรียครับส่วน การล้างมือก็ขอเป็นแบบตาม ดับเบิลยู เอช โอ criteria เขาขอล้างมืออย่างน้อย สอง นาทีครับ ส่วนพวก brush กับ nail pick ก็คือไม่มีความจำเป็นครับสำหรับงานวิจัยที่ผมได้ไปศึกษามาครับ